วันนี้เราจะมาทำเมนูแซ่บๆ โปรตีนสูงไขมันต่ำ ลาบไก่ฉีกสไตล์คลีนๆกันค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย น้ำเดือด เราก็เริ่มใส่อกไก่ลงไป ต้มจนอกไก่เปื่อย ประมาณ 20-25 นาที ตักขึ้นมาพักไว้ แล้วนำมาฉีกเป็นเส้นๆ ฉีกอกไก่เสร็จเราก็เตรียมต้นหอมผักชี หัวหอมแดง มะนาว ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลา เราใช้น้ำปลาโซเดียมต่ำนะคะ ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วย ใส่ผงปรุงรสแบบไม่มีผงชูรส ใส่พริกป่น แล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก ตามด้วยหอมแดง ใส่ลงไป ใส่ข้าวคั่ว ใส่ต้นหอมผักชี ถ้าใครมีใบสะระแหน่ก็ใส่ไปได้นะคะ จะได้หอมๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ ลาบไก่ฉีกเมนูคลีนง่ายๆ โปรตีนสูง แซ่บได้ไม่ต้องรู้สึกผิด